สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูง่ายๆมานำเสนอเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็น cornrib นะคะ เป็นของว่างที่แบบว่าเอาไว้กินเพลินๆเวลาแบบว่า ยามว่าง ยามปากว่าง หรือว่าแบบเวลาดูหนังอะไรเงี้ยเนาะ มันเป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยมาก มันคือข้าวโพดย่างนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะย่างใน หม้อทอดไร้น้ำมันนะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ จริงๆในส่วนของวัตถุดิบมันก็แตกต่างกันไปแต่ละสูตรอะเนาะ แต่เราทำง่ายๆ มันก็เลยจะมีแค่วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ อย่างของเราวันนี้ก็จะมีเป็นข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดดิบนะคะ มีเนย เราใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ มีออริกาโน่แล้วก็เกลือ แค่นี้เองมันง่ายมากนะคะ ก็วัตถุดิบมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
พอเราแกะข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเปลือกเขาออกนะ เราก็จะมาผ่าแบ่งเขากันนะ อ่ะ เอาแบ่งครึ่งลูกก่อนนะคะ หลังจากที่เราแบ่งครึ่งตัวข้าวโพดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขามาหั่นเป็น ซีกๆนะ โดย ครึ่งฝักเนี่ยเราก็จะผ่าแบ่ง อาจจะเป็นสี่หรือว่าเป็นหกก็ได้นะคะ ถ้าลูกใหญ่หน่อยก็แบ่งเป็นหกแฉก แต่ว่าถ้าลูกเล็กแบบกำลังดีก็แบ่งเป็นสี่ ขั้นตอนนี้ค่อยๆนะคะ มันจะแข็งมากต้องระวัง โอเค นี่นะคะ แบบนี้ระวังมือด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราก็เลยจะแบ่งเป็นสี่แบบนี้นะคะ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แบบนี้ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวข้าวโพดที่เราผ่าเอาไว้ได้นะคะ เราพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำตัวเนยที่เราจะใช้ทาข้าวโพดกันค่ะของเนยทาข้าวโพดก็ไม่มีอะไรมาก
ซึ่งในส่วน
มีเนย มีออริกาโน่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็มีเกลือนะคะ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่เราเนาะ แล้วก็คนผสมให้เราเข้ากัน จริงๆอ่ะ บางสูตรเขาก็จะใส่พวกแบบปาปริก้าลงไป ใส่น้ำมะนาว ใส่แบบว่า olive oil ต่างๆนะคะ แต่มันแล้วแต่เราเพื่อนๆ บางทีเราอยากกินง่ายๆ ไม่ได้อยากให้มันรสจัดจ้านเกินไปก็แค่นี้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีความหอมๆ หอมกลิ่นออริกาโน่ หอมเนยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแล้วแต่เราว่าอยากใส่อยากกินอะไร ถ้าอยากได้ความเผ็ดร้อนหน่อยก็ใส่แบบพวกพริกปาปริก้าลงไปนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็คนๆผสมผสมให้เขาเข้ากันดีประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ แล้วเราก็เอาไปทาลงบนตัวข้าวโพดที่เราหั่นเอาไว้กันได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เอามา ปาดเนยที่เราทำเอาไว้ลงไป นะคะ ให้มันทั่วทั้งชิ้นประมาณนี้นะ แล้วก็เอาไปวางเรียงไว้ในหม้อทอดเตรียมเข้าอบได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวข้าวโพดที่เรามาวางเรียงไว้ในหม้อทอดเตรียมเข้าอบกันนะคะ ก็เราจะใช้เวลาอบในหม้อทอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาที สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วแต่ขนาดของข้าวโพดของเราด้วยนะ ถ้าชิ้นใหญ่ก็นานหน่อย ถ้าชิ้นเล็กก็อาจจะสุกง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยเราจะใช้สูงสุดเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ สองร้อย ประมาณนี้นะคะ ก็ เอาเข้าอบเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกแล้วกันค่ะ และนี่นะคะ คอร์นริบของเราพออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เป็นเมนูของกินเล่นที่ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากนะคะ ใครอยาก รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็ลองไปทำกันดูปรับเปลี่ยนรสชาติได้ตามชอบ แบบว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ อยากเพิ่มความหอมตรงไหนก็ใส่เข้าไปได้อีกนะ ไม่ต้องทำตามนี้ทั้งหมดก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้ก็ถือเป็นสูตรที่ง่ายๆนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ